ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC บ่าวธนาในช่องสนทนาทุกท่านครับผมครับวันนี้ก็มากินข้าวเช้าพี่น้อง เวลาเช้าเวลาสวยครับเกือบเที่ยงพี่น้องเอ้ยครับผมครับมื้อนี้ก็ได้เมนูมาครับผม มื้อนี้ก็เป็นต้มซุปนะครับต้มซุปหูงัวครับพี่น้องครับ อวัยวะงัวเนาะครับเนาะครับแซ่บๆแล้วมื้อนี้ครับผมกับแจ่วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มากับแจ่ว แจ่วส้มครับใส่บักนาวครับผม เฮ็ดแจ่วส้มเนาะครับเนาะครับแซ่บคือกันนะครับได้ทั้งส้มทั้งขมเนาะพี่น้องครับ มาพี่น้องขอหลายยายห่างครับผม ใส่เลยครับพี่น้อง เด็ดหอมใส่เลย ครับ ใส่มีดขออนุญาตใส่มีดครับ ใส่แจ่วกันสักหน่อย ครับผม หอมครับ อ่ะ กินง่ายๆครับผม ครับมื้อนี้ก็มาพร้อมข้าวเหนียวครับพี่น้องครับ ข้าวเหนียว เป็นติ๊บเลยครับพี่น้องมื้อนี้มาฮ้อนๆอยู่ครับข้าวเหนียวนะ มา เอาละยางครับพี่น้องแซ่บๆด้วยกันครับมื้อนี้ ใส่หอมใส่ข้นแจ่วไป โอ้ สุดยอดสุดยอด มาเอาพี่น้องขออนุญาตด้วยบัดนี้ จำแจ่วกัน ครับผมหูงัวครับ น้ำกึบกึบกึบดีพี่น้อง โอ้แซ่บแจ่วพี่น้อง ขมสมทั้งขมพี่น้อง น่าจะมักครับ สุดยอด กินข้าวบต้นหอม ยำกึบกึบพี่น้อง ดีตัวละ ครับ มีทั้งเนื้อทั้งเอ็น ทั้งหนังทั้งกระดูกครับอยู่นำกันครับผม ครับผม แบบเจ้ามีความมันแน่นิดนึงครับผม สุดยอด กรุบกรุบกระดูกอ่อน ส่วนหนังค่อนข้างสิเหนียวแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง ไปต้มดนๆมันก็สิเปื่อยเนาะพี่น้องก็พอดีเคี้ยว กรุบกรับกรุบกรับ สุดยอด ฮะทำแจ่วจ้ะ แจ่วแซ่บๆเด้อ แจ่วพริกผงพี่น้อง แจ่วบีบบักนาวใส่จักหน่อย ส้มปี๊ดพอดีพอดีผม มากินกับต้มแซ่บพี่น้อง ลมแฮงพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ ลมหนาวพี่น้อง แจ่วแซ่บหลายพี่น้อง มันๆหนึบๆ ชิมไปเรื่อย ฝูงบินต่ำ กรึบกรึบดีพี่น้อง ดูกัน สุดยอด สุดยอด มาพี่น้อง สุดท้ายคลิปแล้วครับผม ใกล้สิเบิดเวลาแล้วบัดนี้ เดี๋ยวมันสิยาวโพดเนาะครับเนาะ ก็มื้อนี้ก็กินเบิดพอดีครับ อิ่มแล้วพี่น้องบัดนี้ โอ้ สุดยอดเลย แซ่บคัก ต้มซุปหูงัวพี่น้องเอ้ย ต้มแซ่บ ต้มซุปครับผม กับแจ่วส้มๆ เนาะมื้อนี้เนาะ บ่ได้แม่นแจ่วขมเนาะ ครับ ก็แซ่บแฮง ขอบคุณหลายๆ ครับ ก็คันมักก็กดไลค์ ถูกใจกดแชร์เนาะครับเนาะ ในช่องสนทนาครับ ก็ฝากด้วยครับผม มื้อนี้ขอลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม